มาลัยมันไม่หลวมกันหนู
ไม่รู้อ่ะพี่มัน
อะไร บ่หลงบ่หลงบ่หลง เข้าไปกันเป็นพี่น้องกันทันทีโลดแม่นบ่อาย
ค่ะค่ะค่ะ
นั่นอ่อนซ่อนไหน
ไอ้บ่ให้เมียดิไอ้ใส่ยูน้ำดิ
ว้าย
เอา
พี่ไม่ให้เมียนะ
แรงมาก
พี่ไม่ให้เมีย
แต่หนูจะเมีย
แต่พี่ไม่เมีย
แต่หนูจะเมีย
แต่พี่ไม่เมีย
ไอ้ สุดที่บอกกันจะสองความอยู่บอกจังไหนโดดิ
เออ
เสียมาพี่ไม่เมียพี่ไม่ให้เมียหนูจะเมียอยู่นี่บอกเฮ้ยจังไหน
เอากันมาหอดกันแล้วจังซี่
อีหล่า อีหล่า
ค่ะค่ะค่ะ
ผู้บ่าวได้นี่
ค่ะค่ะ
หูจักผู้บ่าวบ่
ค่ะค่ะ
หูจักค่ะ
มักบ่าวเปลี่ยนไป
ผู้สาวดิ
บอค่ะมักแต่ผู้สาวค่ะ
ว้า
ว้าย
แล้วได้อยู่ดอก
แล้วได้บาท
นี่เอาจังซี่
อะหยอกหยอกนะคะ
อยากสิบอก ถามผู้บ่าวเนี่ย
ค่ะ
หนูบอกไปเลย เอานี่ออกหูก่อนลูกมันเชียงอยู่บ้านเขาบอกเคยใส่
เออ เออเอา
หูหลานข่อยสิปึง
แต่
เออ
ว่ามันดีนะคะเยี่ยมเลย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะเยี่ยมเยี่ยมมาก
แม่มกูสิบ่ได้ซื้อสติบัตินี่
ซื้อนะคะย่าซื้อนะคะ
จะไม่เห็นเอียงไม่ให้หลานข่อยยากเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ มือมีกแหมเอามอนิเตอร์ตอดไปแล้วก็เปิดดังๆบ่ได้บอกมาใส่หยังนี่แหม
เออ
คือจังได มาสั่งหาเลี้ยงให้เขาเสียเงินซื่อๆ
ผู้ใดจัดให้ผู้ใดจัดให้
ผู้ใดจัดให้
อ่า
พ่อบอสเหรอ นั่นพ่อบอส พ่อบอสร้อยเมียลูกอยู่นู่น
นั่นใช่
คนไหนคะ
น้ำไม่อาบด้วย
ใช่
ว้าย
พ่อบอสร้อยเมียน้ำไม่อาบ
ย่า
ขาไม่ลูก
ปู่วีว่าหนู
เอา
เออ
ไม่พ่อ
ปู่วีว่าพ่อบอสไม่ได้ว่าหนู
ว่าให้พ่อบอส เอาหนูก็ไม่อาบเลยลูก
อ๋อเหรอ ค่ะค่ะ
เอามันเสียบจังไหน
อย่าว่าแต่หนูไม่อาบพี่ก็ไม่อาบ
อันนี้คือกัน
บาง พ่อบางเขาเลี้ยงอันบอฮะอยู่ไหนหนูอยู่ไหนลูกให้ไปรับที่บ้านเลยนะคะเพื่อนว่าหนูกับพาเขาขี่รถตู้มาเนาะ
อืม
บัดนี้มาหอดปั๊บน้ำบ่ได้อาบแลนตึ๊ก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 ขึ้นตะเงียนไปเอาของมาลึงตั้งออกมาเลยเดี๋ยวนี้น้ำบ่ได้อาบ
ความเร็ว
แมน อย่าพูดดัง
180เลยความเร็วทั้งแลน
อย่าพูดดังลูกยืนอยู่นี่ก็น้ำก็ไม่อาบเหมือนกันนั่นแหละ
แน่ เอามาหอดแล้วล่ำเขียวสาวจากบาทกันนะ
บักลาคอปเตอร์
ลำทำนองอย่างครับ
คอปเตอร์
ครับ
มักผู้สาวเป็นบ่ลูก
มักแต่ผู้บ่าวครับโอ้ผู้สาวครับ
โอ้ย
โอ้ยบอสวงเลย
เอาละลูกหลาอย่ามาหาเหรียญผู้บ่าวแข้งแม่เถอะ
บ่เอาบ่เอา
อาย
เอาสาวเอาสาวเอาสาว
อาย
เอาสาวน้องปู
ค่ะค่ะ
เอาเบาเด้อเอาเบา
อายถาม
บ่เอา
เอา
อาย
สาว
ค่ะ
อาย ลองถามผู้บ่าวสิ
ใช่
หนูเป็นนักกีฬาโรงเรียน
หนูเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะคะ
อืม
เตะเบี้ยวตลอดเลยค่ะ
บอกไปเลยว่าหนูเป็นนักกีฬาโรงเรียนทีมฟุตบอลโรงเรียนด้วย
หนูเป็นนักกีฬาโรงเรียน ทีมฟุตบอลโรงเรียนด้วยแต่ว่าพอไปลงปุ๊บไม่ได้เตะกับเขา เพราะว่าเราเป็นแค่ตัวสำรอง
โอ้ยจะเป็นโพดจะเป็นโพดเนาะ
เออ
อดซ่อนไหล
คำว่าเป็นตัวจริงในใจอายก็ได้น้องลา
มา เฮาอยากได้สาวอ้วไปเป็นเมีย แต่ว่าอ้วบ่มักเจ้าเด้ อ้วขี้เดียดเจ้าหลายอ้วสั่งเจ้าหลาย เออ อีหล่าเฮ็ดหน้าบูดเสียนะอย่าไปยิ้ม เออเฮ็ดหน้าบูดเสียเลย บ่มัก บ่สอน เพิ่นนี่คุ้มเอาอย่างเดียว เอาเข้ามา ขุนล่างนางบัว
ละอ้วนางเอ๋ย เพิ่นว่าเลี้ยงสร้างเท่า ขายงาได้กินทา ตัวละลา ว่านางเอ๋ย เพิ่นว่าเลี้ยงสร้างน้อย ตายจ่อย ขาบ่มี ว่านางเอ๋ย ลองเอิ้นชายว่าพี่ ให้ตัวพี่นี่พอใจ
ขี่นี่
โอ้
อยากได้หยังเสียงหามาเป็นหลดละ
อยากได้หยังสิหามาเป็นหลุดลาง โอ้โอย ก็หาได้
บ่เอาบ่เอา
อัว ไอ้ให้ได้บ่ทุกอย่าง แม้แต่เดือนกับดาวไอ้ให้บ่ได้ซ้ำนั้นอัวต้องการหยังอัวบอกไอ้มา
บ่ต้องการหยังบ่ต้องการเจ้าพร้อม
บ่เอาไอ้เสียวไผละ
เอาผู้สาว
โอ้ยสู่
โอ้บ่แมน
หลานข่อยก็เว้าหาแต่ผู้แสผู้สาวไปสันเนาะ
เอาไอ้ายคู่ลู คู่ลู
ไอ้คูลู่คูลู่
คูลู คูลู
ขูลู่ไหมลูกขูลู่
คูลู
ไอ้ขูลู่
ค่ะ
ล่ะนางไอเอ๋ยโอ้
โอ้ย
โอ้ยคนละเรื่องกัน
อ้วตะละ
ไปต่อ